สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นนิยายเรื่องใหม่ของช่องนิยายพาฝันแล้วนะคะ ก็คือเรื่องลิขิตกามเทพ ไปฟังตอนที่ 1กันดูนะคะ เสียงกริ่งโทรศัพท์ดังขึ้นในสำนักงาน ในขณะที่กวินผลักประตูกระจกเข้ามาพอดี เขาจึงเป็นคนรับโทรศัพท์เสียเอง ทั้งที่ปกติไม่ได้ทำหน้าที่นี้บ่อยนัก เพราะคนอื่นๆยกให้เป็นรุ่นพี่และหัวหน้าที่ไม่ต้องมาทำงานจุกจิกแบบนี้ กวินและเพื่อนครับ กวินพูดโทรศัพท์ดังพอสมควร จับใจความได้ว่าพูดเรื่องงาน แต่ความจริงไม่ว่าเขาจะพูดเรื่องงาน หรือเรื่องส่วนตัวก็มักจะพูดด้วยน้ำเสียงระดับนี้อยู่แล้ว กวินเป็นคนที่พูดเสียงดัง พูดตรงไปตรงมา และมีนิสัยนั้นเช่นกัน คุณสมบัตินี้ของเขาทำให้เขาชักจูงรุ่นน้องที่มีฝีมือมาทำงานอยู่กับเขาไม่ยากนัก หญิงสาวที่กำลังนั่งทำงานอย่างขมักเขม้นเมื่อครู่นี้ ถอนใจยาวเมื่องานตรงหน้าเรียบร้อยไปเท่าที่ตั้งใจไว้ หล่อนลุกขึ้นยืนสะบัดมือไปมาเพื่อผ่อนคลายความเมื่อยขบจากการนั่งทำงานมานานหลายชั่วโมง กาแฟไหมคะพี่เชน เมษาถามคเชนที่นั่งทำงานอย่างสบายใจ หล่อนเป็นผู้หญิงคนเดียวและอายุน้อยที่สุดในสำนักงาน เมษาเป็นเด็กที่มีความสามารถ ไม่เรื่องมากอย่างผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงมากๆบางคน กวินเคยวิจารณ์หล่อนกับเพื่อนๆร่วมงานคนอื่น ก่อนที่จะชวนเมษาเข้ามาทำงานที่นี่ เพราะกวินค่อนข้างเลือกคน และเขามีความสามารถ มีฝีมือจนเป็นที่เชื่อถือของลูกค้า เป็นไงเหรือฮะพี่วิน ผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงแต่ไม่เรื่องมากน่ะ ใครคนหนึ่งเคยถามเขา ก็เยสานี่แหละเป็นแบบนั้น คือเขาถูกเลี้ยงดูอบรมมาอย่างดี มีความเป็นกุลสตรีมากกว่าผู้หญิงหลายๆคน ที่เห็นอยู่ทั่วๆไป แต่แกก็เป็นคนง่ายๆ ตรงไปตรงมา ไม่มีพิธีรีตอง ให้ใครต้องมานั่งพะน้อมพะนอเอาใจอย่างสุภาพสตรีบางคน ได้ก็ดีเหมือนกันนะ คเชนตอบยิ้มยิ้ม และนี่แหละเป็นนิสัยหนึ่งของเมษาที่กวินว่า แม้หล่อนจะเป็นผู้หญิงคนเดียวในสำนักงานนี้ แต่หล่อนก็ไม่เคยต้องให้ใครต้องมาบริการ และหล่อนก็ไม่คิดที่จะบริการใครเกินความจำเป็น เพียงแต่แสดงความมีน้ำใจอย่างตรงไปตรงมาเท่านั้น คเชนมองตามร่างสูงระหงที่เดินไปยังเคาน์เตอร์ที่จัดไว้สำหรับชงเครื่องดื่ม วันนี้เมษาสวยเป็นพิเศษทีเดียว ปกติเมษาแต่งตัวดีเสมอ เพราะหล่อนเป็นคนมีรสนิยมที่ดีในการแต่งตัว และแต่งตัวเป็น เสื้อผ้าของหล่อนไม่จำเป็นจะต้องเป็นของแพง แต่ขอให้สวยและมีคุณภาพดีพอใช้ได้เท่านั้น และเสื้อผ้าธรรมดาธรรมดาเมื่ออยู่บนเรือนร่างกลมกลึงได้สัดส่วนของเมษา ก็มองดูสวยขึ้นมาอย่างน่าทึ่ง หล่อนสามารถแต่งตัวให้ดูสวยหรูได้ด้วยของธรรมดาธรรมดาที่มีวางขายตามโบ๊เบ๊หรือสำเพ็ง แต่ที่รู้สึกว่าเมษาสวยเป็นพิเศษ คงเป็นเพราะว่าวันนี้หล่อนปล่อยผม และสวมเครื่องประดับเส้นสวยอยู่ที่คอระหงนั่นเอง สร้อยมุกเส้นสวยที่เรียงกันอยู่บนลำคอระหงของเมษาทำให้เสื้อคอกลมธรรมดาที่ตัดด้วยผ้าแพรอิตาลีสีน้ำเงินเข้มดูสวยหรูไปด้วย และกระโปรงผ้าชีฟองอัดพลีทเข้ากันได้ดีกับเสื้อตัวสวย ผมที่เคยรวบเป็นหางมาไว้ด้านหลัง วันนี้ปล่อยยาวล้อมรอบกรอบหน้ารูปไข่ นัยน์ตายาวรีดำขลับ เช่นเดียวกับคิ้วโก่งสีเดียวกัน ทำให้ใบหน้าขาวละมุนเด่น และเป็นครั้งคราวเท่านั้นที่เมษาจะแต่งหน้าอ่อนๆ และแต้มริมฝีปากด้วยสีสันอ่อนใสของลิปสติกอย่างน่ามองเช่นนี้ มีอะไรเหรอคะ พี่เชน เมษาถามอย่างสงสัยเมื่อหันมาพบว่าคเชนมองหล่อนอยู่ก่อนแล้ว และมองด้วยนัยน์ตายิ้มๆยังไงชอบกล สามีอะไรตลกหรือเปล่าคะ หญิงสาวไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องสวยเสียจนใครๆต้องมองและมองอีก หล่อนมั่นใจว่าตัวเองดูดีพอสมควร เพราะหล่อนคอยเอาใจใส่ตัวเองอยู่เสมอ แต่หล่อนเองก็มั่นใจว่าตัวเองไม่ใช่คนสวยอย่างแน่นอน มองว่าสาสวยน่ะ ปกติคเชนไม่เคยเอ่ยชมใครพร่ำเพรื่อนัก และเมื่อเขาพูดออกมาก็หมายความว่าเขารู้สึกเช่นนั้นจริงๆ เพราะคเชนเป็นคนไม่พูดอย่างชนิดที่เรียกว่าปากอย่างใจอย่าง หากไม่สวยเขาก็จะไม่ติไม่ว่า แต่หากสวยถูกใจเขาจะชมอย่างตรงไปตรงมา ใช่ๆ วันนี้มีอะไรพิเศษหรือเปล่าจ๊ะ หนูสา กวินวางโทรศัพท์ทักทายอารมณ์ดี เขาเป็นรุ่นพี่ที่เรียนมหาวิทยาลัยเดียวกันกับเมษามาก่อน กวินไม่ใช่คนเจ้าชู้กับผู้หญิง ออกจะแอนตี้กับผู้หญิงที่มีอะไรอะไรมากมาย ไม่ชอบใจเขาเสียด้วยซ้ำไป ก็ไม่เชิงหรอกค่ะ แค่จะเลยไปงานกับคุณยายตอนเย็นเท่านั้นค่ะ คุณยายจะไปงาน เอ๊ะ งานอะไร ถึงต้องให้หลานสาวไปคุมด้วยนะ งานมูลนิธิที่ท่านเคยบริจาคเงินเอาไว้นะคะ เขาจัดปีละครั้ง คุณยายจะไปคนเดียวก็คงลำบาก สาเลยต้องไปด้วยทุกปี ที่สาสวยคงเพราะสร้อยมุกเส้นนี้กระมังคะ คุณยายให้สายืมมาค่ะ ปกติแล้วเมษามีเพียงนาฬิกาเรือนเดียวเท่านั้น เครื่องประดับอื่นส่วนมากก็ใช้ต่างหูซึ่งเป็นของเทียม ใช่ สร้อยมุกเส้นนี้สวยมากเชียวละ แต่ก็ไม่ใช่ว่าสาจะดูสวยเพราะสร้อยเส้นนี้อย่างเดียวหรอกนะ ปกติสาเองก็เป็นคนหน้าตาดีอยู่แล้วต่างหาก กวินบอกจริงจัง เลยชมกันใหญ่ แต่ก็ขอบคุณละค่ะ เมษาบอกพลางหัวเราะเบาๆ แล้วที่พี่กวินอารมณ์ดีเป็นพิเศษเนี่ยเพราะอะไรล่ะฮะ คเชนถามขึ้นในตอนหนึ่ง รู้ได้ไงว่าฉันอารมณ์ดี แต่ความจริงก็อารมณ์ดีจริงๆแหละนะ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่พ้นเรื่องงานเป็นแน่ เมษาเดา เพราะรู้ดีว่ากวินเป็นคนทำงานจริงจังและรักงานคนหนึ่ง เขาไม่หวั่นที่จะทำงานหนัก แต่จะกังวลหากไม่มีงานให้ทำ ทั้งๆที่สำนักงานของเขาไม่เคยว่างงานเลยนับตั้งแต่เปิดมาเกือบ3 ปีแล้ว และงานนี้สาได้เป็นนางเอกด้วยสิ เมษาได้แต่นั่งฟังเพื่อนรุ่นพี่ที่เป็นเพื่อนร่วมงานและเป็นหัวหน้าพูดถึงลูกค้ารายใหม่ที่ต้องการให้เมษาไปเป็นคนออกแบบตกแต่งภายในบ้านให้ เขารู้จักสาได้ยังไงคะ เมษารู้สึกแปลกใจ เขาไม่รู้จักสาหรอกนะ แต่เขาชอบใจที่สาไปทำไว้ที่โรงแรมที่ภูเก็ตไงล่ะ เขาก็เลยชอบ เขาก็เลยสอบถามกับทางโรงแรมถึงสำนักงานของเรา แล้วก็เจาะจงให้สาทำงานชิ้นนี้ได้ นี่ไงเขาให้นามบัตรมา นัดให้สาไปพบเขาวันอาทิตย์ พอดีงานชิ้นเดิมสาก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่แหมลูกค้ารายใหม่จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่ทราบนะคะ พี่กวิน หากถามพี่ พี่ก็ว่าหล่อ smart แล้วก็ดูสุภาพดีนะ ติดแต่ว่าดูเงียบขรึมไปหน่อย ได้ยินพี่วินวิจารณ์แบบนี้แล้ว ทำให้คิดถึงพระเอกในหนังเลยแฮะ คาเชนแซวขึ้นมาบ้าง มันเรื่องจริงนะนายเชน หากนายได้เห็นตัวเขาก็จะต้องบอกว่าเห็นด้วยกับฉันแน่ แล้วสาก็อย่าไปหลงเสน่ห์เขาง่ายๆล่ะ ทั้งหล่อทั้งรวยแบบนั้นน่ะ กวินเย้าเพราะรู้ว่าเมษาไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ หรือชนิดที่กรี๊ดกร๊าดกับความรวยของใคร เพราะรู้จักกันมาหลายปี กวินและเพื่อนร่วมงานคนอื่นรู้ว่าเมษามาจากครอบครัวที่มีฐานะเรียกได้ว่าเศรษฐีเลยทีเดียว แต่เมษาไม่ได้อยู่กับครอบครัวของตัวเอง หล่อนแยกมาอยู่กับคุณยายที่มีฐานะร่ำรวยพอสมควร แต่ใช้ชีวิตแบบชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเท่านั้น หากคนที่ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว จะไม่รู้เลยว่าฐานะของคุณยายของเมษาจะมีเงินเป็นสิบสิบล้าน เพราะท่านใช้ชีวิตเรียบง่าย และพอใจกับความเป็นอยู่ที่เกือบจะเรียกว่าชาวบ้านของท่าน พี่วินก็น่าจะรู้นะคะว่าสาเป็นพวกไม่ถูกโฉลกกับคนหล่อคนรวย หญิงสาวบอกพลางหัวเราะเบาๆ ขอให้จริงเถอะนาอย่ากลายเป็นว่าพอเห็นหน้าเขาก็ยอมแพ้ง่ายๆก็แล้วกัน และถ้าตกลงกับเจ้าของงานได้ยังไงแล้วมาคุยกับพี่อีกทีนะ เมษาอดที่จะภูมิใจอยู่เงียบๆเสียไม่ได้ ที่ฝีมือและผลงานของหล่อนเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้า จนกระทั่งมีลูกค้าระบุเรียกตัวหล่อนเช่นนี้ เพราะเธอไม่ต้องการทำงานแค่ให้ผ่านไปเท่านั้น แต่ต้องการให้ผลงานออกมาดีที่สุดด้วย เมษาเป็นคนทำงานจริงจังก็จริง แต่ก็ไม่เคยเครียดกับงานอย่างชนิดเอาเป็นเอาตาย หรืออาจเป็นเพราะหล่อนมีชีวิตที่บ้านแบบอบอุ่นเป็นสุขและสบายๆด้วยกระมัง หากหล่อนอยู่กับมารดา กับพี่สาวและพี่ชาย เมษารู้ตัวดีว่าชีวิตของหล่อนจะไม่เป็นเช่นนี้แน่ แต่จะเป็นอะไรอย่างอื่นที่หล่อนคิด มันเป็นเส้นทางชีวิตที่แฝงไว้ด้วยความไม่น่าชื่นชมนัก และเมษาก็ย้อนคิดไปถึงมารดากับพี่สาวและพี่ชายขึ้นมาอีกจนได้ มารดาของริสาโชคดีที่ได้เป็นภรรยาของพ่อ ซึ่งมีฐานะดีมากคนหนึ่ง พ่อของเมษาเป็นพ่อค้าและมีภรรยาหลายคน แต่ที่รับเลี้ยงออกหน้าออกตามีเพียง2คนเท่านั้น เพราะมีลูกด้วยกัน คนหนึ่งคือแม่ของเมษา ซึ่งมีลูกสาว ลูกชายรวม3คน และแม่ของเมษาไม่ใช่ภรรยาหลวง เพราะภรรยาหลวงของพ่อมีลูกชาย1คน และเสียชีวิตไปนานแล้ว ตอนแรกๆแม่ของเมษาไม่ได้อยู่บ้านใหญ่ แต่ตอนหลังย้ายเข้ามาเมื่อเมียหลวงของพ่อเสียชีวิตไปหลายปี ครั้งนั้นเมษายังเป็นเด็กเล็กๆ แต่หล่อนก็จดจำอะไรได้ดีทีเดียว แม่กลายเป็นใหญ่ในบ้าน และรู้ว่าพ่อไม่ค่อยรักพี่ชายคนละแม่ของเมษานัก ต่อมาจึงได้รู้ว่าลูกชายคนโตของพ่อไม่ใช่ลูกของพ่อ แต่เป็นลูกติดท้องเมียหลวงของพ่อมา เรื่องราวนั้นค่อนข้างลึกลับซับซ้อนทีเดียว หากพ่อไม่ได้แต่งงานกับเมียหลวงของพ่อ พ่อก็จะไม่ได้สมบัติมากมายเท่านี้ มีคนเก่าแก่ในบ้านพูดให้เมษาได้ยิน แต่ลูกติดแม่ก็มีศักดิ์เป็นหลานของพ่อนั่นเอง ความคิดของแม่นั้นยาวไกลนัก แม่ยุให้พ่อส่งให้พี่ชายไปเรียนเมืองนอก และคอยกีดกันไม่ให้พ่อกับพี่ชายต่างแม่ของเมษาได้พบกัน จนกระทั่งเขาเรียนจบกลับมา แต่ตอนนั้นแม่กับพี่ชายของเมษาก็เข้าไปบริหารงานต่างๆในบริษัทของพ่อแล้ว ซึ่งเมษาเองไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงว่าเหตุใดพ่อจึงโกรธพี่ชายคนละแม่ของหล่อนมากมาย จนกระทั่งพ่อไล่เขาออกจากบ้านด้วยความโกรธ และเขาไม่กลับมาอีกจนกระทั่งพ่อเสียชีวิต ที่เมษาไม่รู้เรื่องราวที่แท้จริง เพราะหล่อนไปอยู่กับคุณยายตั้งแต่เล็กๆเช่นกัน หล่อนไม่เคยรู้เรื่องราวที่บ้านของแม่นัก รู้แต่เพียงว่าแม่เป็นม่ายและเป็นเศรษฐีนี พี่สาวพี่ชายของหล่อนเป็นที่รู้จักในวงสังคมชั้นสูง เมษาพอใจกับชีวิตที่ตัวเองเป็นอยู่ หล่อนมีความสุขกับชีวิตที่บ้านคุณยาย และไม่คิดว่าจะกลับไปบ้านใหญ่ของแม่อีก และในความคิดคำนึงทุกครั้ง เมษาอดคิดถึงพี่ชายต่างมารดาของหล่อนเสียไม่ได้ ไม่รู้ว่าเขาไปมีชีวิตอยู่อย่างไร เขาหนีออกจากบ้านไปแต่ตัวเท่านั้น แต่แม่และพี่ชายกับพี่สาว พูดอย่างไม่เอาใจใส่ว่า เขาอาจจะอดตายไปแล้วก็ได้ เมษาก็ได้แต่คิดในใจว่า แม่กับพี่ๆไม่รู้สึกผิดบ้างหรือ ที่มาครอบครองและเสพสุขในทรัพย์สินส่วนที่ควรจะเป็นของคนอื่นด้วยแบบนั้น แต่ไม่มีใครตอบคำถามของเมษาหรอก เพราะหล่อนเองก็ได้แต่คิดในใจเท่านั้น เมื่อถึงวันนัดเจอลูกค้า เมษาไม่คิดว่าบ้านที่หล่อนจะต้องออกแบบตกแต่งภายในเป็นบ้านที่อยู่ออกมาชานเมือง แต่ความจริงไม่น่าจะเรียกว่าชานเมือง ต้องเรียกว่าเมืองติดกรุงเทพมากกว่า บ้านหลังนี้อยู่ในเมืองใกล้ๆตลาดน้ำนั่นเอง คุณภูชิตให้มารับคุณเมษาครับ ชายวัยกลางคนผิวคล้ำแดดบอกอย่างสุภาพ สีหน้าและแววตาบอกความเป็นคนซื่อและจริงใจ เมษารู้สึกกับคนของภูชิตเช่นนี้เมื่อพบหน้าครั้งแรก หญิงสาวโทรถึงลูกค้าตามเบอร์โทรที่กวินให้มาเมื่อวันก่อน และเขาบอกว่าจะส่งคนมารับเมษาไปที่บ้านของเขาแถวดำเนินสะดวกใกล้ๆกับตลาดน้ำ เสียงห้าวทุ้มของภูชิตชัดเจน บอกถึงความเป็นคนที่มีความมั่นใจในตนเอง และเมษาไม่รู้รายละเอียดมากไปกว่านั้น เพราะกวินบอกแต่เพียงรูปร่างหน้าตาของเขาเท่านั้น ไม่ได้พูดถึงอาชีพ หรืออะไรอื่นที่หล่อนจะสรุปหาข้อมูลได้เลย นอกจากต้องไปคุยกับเขาที่บ้านเท่านั้น และเมษาก็ได้พบว่าคนขับรถของภูชิตพารถมาจอดหน้าบ้านไม้หลังใหญ่ รูปทรงภายนอกบอกความเก่าแก่โบราณ และเมื่อเข้ามาภายในหญิงสาวก็ได้พบว่า บ้านหลังนี้ปลูกสร้างด้วยไม้เนื้อดี ที่นับวันจะหายากขึ้นทุกที แต่น่าแปลกตรงที่บ้านของเขาไม่ได้ปลูกแบบทรงไทย แต่มีลักษณะคล้ายกับรูปวงกลม ซึ่งมีห้องอยู่มากมาย คุณภูชิตรออยู่ในห้องรับแขกค่ะ หญิงวัยกลางคนบอกอย่างสุภาพ น้ำเสียงเหน่อแบบคนท้องถิ่น ภูชิตไม่แปลกใจเท่ากับหญิงสาวเมื่อได้เผชิญหน้ากัน เพราะเมษาจำได้ว่าได้พบเขาครั้งแรกเมื่อวันก่อน ที่หล่อนไปงานกับคุณยายนั่นเอง แต่เพียงได้พบเท่านั้นไม่ได้ทักทายหรือพูดจากันแต่อย่างใด เราพบกันมาแล้วเมื่อวันก่อน คุณคงจำได้ น้ำเสียงห้าวทุ้มของเขาเป็นเสียงเดียวกับที่เมษาได้ยินทางโทรศัพท์ แต่หล่อนไม่คิดว่าเจ้าของเสียงจะมีสีหน้าเรียบเฉย และมีรอยยิ้มตามมารยาทเท่านั้น ค่ะ เมื่อเขาถามสั้นๆ เมษาจึงตอบสั้นๆ เท่าที่จำเป็นเช่นกัน หญิงสาวบอกตัวเองว่าสายตาที่เขามองมานั้นก่อให้เกิดความรู้สึกอึดอัดใจขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก และในความรู้สึกวูบหนึ่ง หญิงสาวรู้สึกคล้ายกับเคยพบหรือรู้จักเขามาก่อน แต่ไม่ใช่แน่ๆ เราไม่เคยรู้จักผู้ชายหน้าตาแบบเขามาก่อนแน่นอน ใบหน้าของภูชิตคมเข้ม เรือนร่างสูงผึ่งผาย ผิวกร้านแดดอย่างคนทำงานกลางแจ้ง เขาเป็นชายหนุ่มที่น่ามองมากคนหนึ่ง แต่เมษารู้สึกคล้ายกับว่า ในตาคมใหญ่ของเขาคล้ายกับเก็บซ่อนความรู้สึกบางอย่างเอาไว้ เดี๋ยวทานอาหารกลางวันด้วยกันก่อน แล้วค่อยคุยเรื่องงาน เขาเอ่ยขึ้น และเมษาไม่อาจปฏิเสธได้ ในเมื่อเวลาตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้ว และหล่อนยังไม่ได้ทานอะไรเลยหลังจากที่ทานอาหารเช้าที่บ้านมานิดหน่อยเท่านั้น ผมไม่ได้ให้แม่ครัวทำอาหารอะไรไว้ คงต้องทานก๋วยเตี๋ยวเรือที่แม่ค้าเขาพายเรือมาขายนะ คุณคงทานได้ น้ำเสียงของเขาคล้ายประชดประชันนิดๆ แต่ได้ยินว่าก๋วยเตี๋ยวเรือทำให้เมษาตื่นเต้นขึ้นมาทันที แถวนี้มีก๋วยเตี๋ยวเรือขายด้วยหรอคะ เหมือนแถวรังสิตหรืออนุสาวรีย์เมื่อก่อนหรือเปล่าคะ น้ำเสียงหญิงสาวตื่นเต้น เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่คุณว่าจะลงไปทานที่ศาลาท่าน้ำหรือจะให้เขาเอาขึ้นมาให้ข้างบน ไปที่ท่าน้ำที่คุณว่าก็ได้ค่ะ สีหน้าและแววตาของหญิงสาวบอกความตื่นเต้น หล่อนนั่งรถเข้ามาถึงบ้านของภูชิตไม่ทันเห็นว่าอีกด้านหนึ่งติดลำคลอง มีศาลาเล็กๆ ร่มรื่นด้วยไม้เลื้อยจำพวกกระดังงากระเวกพันจนร่มครึ้ม มีเก้าอี้นั่งทานอาหารได้สบายๆ แต่เมษาคิดว่าคนภายนอกคงมองเข้ามาไม่เห็น เพราะมีกิ่งไม้ใบไม้พรางตาเอาไว้ บรรยากาศช่างแสนสดชื่นเย็นสบายยิ่งนัก กลิ่นของดอกไม้อ่อนๆ โชยมาเมื่อลมเย็นพัดโชยชาย กลิ่นอายของธรรมชาติ สะอาดบริสุทธิ์เช่นนี้ ไม่มีให้สัมผัสชื่นชมในเมืองใหญ่ๆอย่างกรุงเทพ เมษารู้สึกแช่มชื่นหัวใจขึ้นมาอย่างมากทีเดียว น่าทานจังนะคะ หญิงสาวยกชามก๋วยเตี๋ยวร้อนๆส่งกลิ่นหอมฉุนขึ้นมาด้วยตัวเอง ท่าทางของหล่อนราวกับคุ้นเคยกับที่นี่มานานแสนนานทีเดียว จะรับน้ำอะไรดีคะ แม่ค้าถามเสียงหวาน สายตามองหญิงสาวด้วยความชื่นชม ผู้หญิงสวยแต่งตัวดีหน้าตายิ้มแย้ม และเป็นกันเองอย่างไม่ถือตัวกับแม่ค้า ขอโอเลี้ยงก็แล้วกันค่ะ ของคุณล่ะคะ เมษาหันมาถามเขา ก็พอดีพบว่าเขามองหล่อนอยู่ก่อนแล้ว เขาไม่ได้ตอบ แต่แม่ค้าเจ้าประจำเป็นคนตอบเอง ของคุณผู้ชายก็โอเลี้ยงเหมือนกันค่ะ ภายในเรือก๋วยเตี๋ยวมีเครื่องชงโอเลี้ยงส่งกลิ่นหอมฉุยอยู่ด้วย แม่ค้าวัยกลางคนไม่ได้ทำเครื่องดื่มเอง แต่เป็นคนพยักหน้าสั่งให้ลูกชายวัยรุ่นของเขาทำ เด็กชายวัยรุ่นอายุประมาณ 14-15 ท่าทางคล่องแคล่ว บอกถึงความชำนาญจนน่าทึ่งและน่าชื่นใจทีเดียว ที่เป็นเด็กวัยขนาดนี้ทำงานด้วยความกระตือรือร้น แม้คุณยายของเมษาจะฐานะดีมากพอสมควร แต่ท่านก็ยึดหลักที่ว่า คนทำงานและคนที่มีงานทำนั้น ควรมีความภูมิใจในตัวเองได้ เมษาชื่นชมกับบรรยากาศรอบๆตัวซึ่งแสนธรรมดานี้ หญิงสาวสัมผัสได้ถึงความสะอาดบริสุทธิ์ของธรรมชาติ และผู้คนซึ่งนับวันจะมีเหลือน้อยเต็มที และท่าทางของหญิงสาวทำให้ภูชิตแปลกใจ เธอเป็นอะไรอีกแบบหนึ่งที่เขาไม่คิดว่าเมษาจะเป็น ท่าทางที่เขาเห็นไม่อยากคิดว่าหล่อนเสแสร้งแกล้งทำ เพราะดูเป็นธรรมชาติเหลือเกิน แต่ความจริงเขาก็รู้สึกทึ่งนับแต่เห็นผลงานของหล่อนแล้ว ไม่คิดว่าเมษาจะมีความสามารถได้ถึงขนาดนี้ ไม่คิดว่าเมษาจะมีความสามารถและเป็นคนทำงานคนหนึ่ง เมษาจึงแตกต่างไปจากพี่สาวและพี่ชายของหล่อนที่เขารู้จัก ยังหรอก เขาจะยังสรุปในตอนนี้ไม่ได้ เพราะยังไม่รู้จักหล่อนดีพอ แต่ในวันข้างหน้าเขาอาจจะได้รู้ว่าหล่อนก็เหมือนกับแม่และพี่ๆของหล่อนนั่นเอง ท้องอิ่มแล้วก็เริ่มทำงานได้เลยค่ะ เสียงใสๆของหญิงสาวดังขึ้น และหล่อนก็ต้องชะงักเมื่อเงยหน้าขึ้นมองสบตาเขา เมษารู้สึกเสียไม่ได้ว่าในสายตาของภูชิตที่มองมาที่เธอ คล้ายกับมีความคิดอะไรบางอย่างอยู่ด้วยกระนั้น มันไม่ใช่สายตาที่แสดงความชื่นชมอย่างที่ชายหนุ่มมองหญิงสาว หรือแม้จะเป็นสายตาเจ้าชู้กรุ้มกริ่มแต่อย่างใด คล้ายกับเขาจะสำรวจตรวจตรา และมีความคิดอะไรบางอย่างอยู่ในใจของเขา ถ้าอย่างนั้นเชิญที่ห้องโถงเลย บางทีเราอาจจะต้องดูสถานที่กันด้วย เวลาผ่านไปและเมษาก็ได้ข้อมูลต่างๆในการทำงานให้เขามากพอดู แล้วจะส่งงานมาให้คุณดูเร็วๆนี้ค่ะ หญิงสาวบอกเมื่อบรรทุกทุกอย่างที่จำเป็นต่อการทำงานเอาไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะไปส่ง เขาบอกขึ้นหลังจากนั้น ขอบคุณค่ะ แต่ความจริงให้คนขับรถไปส่งก็ได้ค่ะ หรือว่ามีธุระต้องเข้ากรุงเทพ ใช่ ผมมีธุระ เขาตอบหนักแน่นทีเดียว แต่หญิงสาวไม่ได้แปลกใจแต่อย่างใด ในเมื่อรู้สึกแต่แรกแล้วว่าเขาเป็นคนขรึมและเฉย รู้สึกอึดอัดใจอยู่เหมือนกัน เมื่อคิดว่าจะต้องนั่งรถกับเขาหลายชั่วโมง แต่ในที่สุดหญิงสาวก็ยอมรับว่าหล่อนคาดเดาไม่ถูกต้องนัก จบ ตอนที่ 1